เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถคลาสสิกสูบ V มาให้ชมครับลูกค้า โอ้โห อยากจะบอกว่าคันนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ ใช้คำว่า rare item ได้เลยสำหรับรถคลาสสิกนะฮะ คันนี้นะฮะลูกค้าเป็นเจ้า Stallion Buccaneer สองห้าศูนย์ ไอ นั่นเองนะครับ และแต่งสไตล์ cafe racer มาทั้งคันเท่ๆแบบนี้ครับลูกค้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับผมได้ไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับสไตล์ cafe racer แบบนี้ได้ไปขับขี่ใช้งานเท่ๆอย่างเดียวพอเลยนะครับชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้าเป็นสีดำสวยๆเลยนะฮะขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะฮะคันนี้ได้มาเป็น หนึ่ง สูบนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องสูบ V นะฮะลูกค้าเสียงก็จะลั่นๆเลยนะครับผมมีปลายท่อแต่งมาให้นะฮะของ เอ็ม โฟร์ นั่นเองครับผมคันนี้ตัดท้ายทำท้าย U นะฮะแล้วเป็นเบาะแต่งตูดมดมาให้นะครับเห็นไหมเท่มากๆนะฮะแล้วมีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็แฮนด์แต่งนะแฮนด์จับโช้คแต่งมาให้นะครับประกงประกับแต่งคือคันนี้ครับลูกค้าแต่งมารอบคันจริงๆนี่สายถักระฆังทองมีมาให้ปั๊มกระปุกน้ำมัน อาร์ ซี บี นะฮะมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้อีกไฟหน้า แอล อี ดี แต่งอีกนะครับแล้วก็มีตะแกรงครอบกันไฟหน้ามาให้พร้อมเลยนะครับดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะครับล้อเป็นล้อซี่มาให้นะฮะเจ้าคันนี้นะโดยรวมเนี่ยรถเท่มีสไตล์มากๆครับลูกค้าใครได้ไปเนี่ยผมดีใจด้วยขับขี่ใช้งานแบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะแต่ท่านั่งเนี่ยเหมาะพอสมควรนี่เครื่องยนต์กิ๊บกิ๊บใสๆครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย คันนี้นะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้โห เสียงสตาร์ทแบบเสียงลั่นๆเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะเจ้าลำนี้นะผมมีมาให้แค่คันเดียวเท่านั้นช้าหมดอดแน่นอนนะครับใครหาคลาสสิกแต่งทรง cafe racer อยู่มีแค่ลำนี้ลำเดียวครับผมนานๆเข้ามาทีเลยนะปีกว่าๆกว่าจะมาสักคันหนึ่งนะครับลูกค้าเพราะฉะนั้นนะอย่างง้างครับชอบก็จัดจะประหยัดทำไมฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อย อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้ยเสียงสูบวีนี่มันเร้าใจจริงๆนะฮะหากใครชอบเจ้าคันนี้ครับลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะลูกค้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมรีบๆทักมานะฮะรอตอบอยู่แล้วเจอกัน